ออกตัวนี้ตีในลูกแก้วนี่ตีเฮาก็ซองเบิ่งฮู้บ่ลูกแก้วกลายเป็นทอง
อืม
กลายเป็นทองเลยลูกแก้วทองวาบใส่ตาเฮาเลยวาบวาบวาบเขาเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นนิมิตฝันเด้นิมิตฝันเด้บ่แม่นเรื่องสิไปเว้าได้เด้ถ้าบ่เฮาบ่ฝันเฮาเว้าเองบ่ได้เด้มันเป็นความฝันของเฮาเลยจนขนลุกเลยตื่นถึงยามเช้าอ่ะ
ค่ะ
ป๊าดเพิ่นก็มาฝันให้คักเนี่ยก็บ่เคยฝันโปรยขึ้นแม่ตกลงมาได้แม่ลูกแก้วแม่เนาะโอ้ไปหับเอาก็บ่แตกนี่เลข อยู่ในนั้นเลยก็จำบ่ลืมจนแบบว่า เลขอยู่เนี่ยมันอยู่ในสมองเจ้าของเลย คือเพิ่นว่าสิหายานเฮาบ่กลับหัวคือได้เพิ่นคือให้เฮาแบบ เทิงหัวเทิงกลับเทิงอันนี้แหมแต่สิคิดว่าเป็นบุญ เฮาสิเอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
แม่น้ำ
สวั
ับ
นี
สดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่น้ำนีนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาหลาย
ผม
ช่อง
สวัสดีค่ะ
พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ FC งวดก่อนเฮาพลาดแต้มหนึงวันนี้เฮาบ่ต้องพลาดเด้อเอาเป๊ะเลยมื้อนี้
ค่ะ
เอาเป๊ะเลยบ่ครับ
เป็นไงก็
ใช่งวดนี้บ่ต้องพลาดเอาตรงๆเลย
หลุดท่านหลุดไหมท่านหลุดไหม
โอ้
งวด
ห้า
นะ
ห้าห้าห้าศูนย์
ก่อนมัน
ถ่ายรูปมั้ยเนี่ย
50 กับบ่0 51 งวดก่อน
อือ
งวดนี้เฮาต้องบ่พลาดงวดนี้เฮาต้องเอาเป๊ะ
เนี่ย
ครับแสดงว่าแม่น้ำนีฝันดีบ่ครับ
ฝันดีค่ะฝันดี
อืม
ฝันดีฝันเรามั่นใจพร้อม
ครับ
ฝันจะได้ครับงวดนี้ฝันจะได้ให้พี่ให้น้องฟังไง
มั่นใจความฝัน ฝันมือวันโกนสิเว้าความฝันให้ฟังเลยนี่คือความฝันแบบใดแม่น้ำนี้สิอธิบายเรื่องความฝันให้ฟัง
ครับ
ค่ะ
ครับ
เกิดอายุมาฮอดปานนี้แม่น้ำนี้บ่เคยฝันครั้งแบบนี้จักเที่ยฝันปกติเห็นแตะเลขอยู่น้ำหัวเพิ่น
อืม อืม
แต่งวันนี้ฝันเห็นปูไหมปูพญานาคคันฝันมือวันโกน
อืม
ฝันว่า
โอ้จักแค่หมาตัวนี้มา
ปูแหม
อืม
แค้นอีกแล้วเนี่ย
ฝันว่าปูลอยลอยขึ้นฟ้า
หมาตัวนึงหายหายตัวนี้มาแค้นอีกพวกกูแม่
ลอยขึ้นแล้วก็ปุย เป็นแสงทองระยีระยับลงมาเรื่อยๆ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 ขึ้นไปทั้งฟ้าแหม
ครับ
ขึ้นไปขึ้นไปลอยขึ้นไปแม่มนี่ก็แหงนเบิ่งแล้วเพิ่นก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
องค์สีทองเด้
อืม
เป็นองค์ปูไหมลอยขึ้นไปแล้วก็โปรยทองลงมาตามท้องฟ้าเต็มเลย
ลงสีทองคือข้างหลังค่ะบอก
แม่นองค์สีทององค์นี้แหละเพิ่นลอยขึ้นไปทั้งฟ้า
ลงสีทองเนี่ย
แล้วเพิ่นก็โปรยทองลงมาไหมจากโตเพิ่นไหมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ็ดยังอ่ะเฮ็ดยัง
พอขึ้นไปแล้วปั๊บเพิ่นก็แม่น้ำนี้ก็เลยก้มกราบเพิ่นเห็นเพิ่นแล้วก้มกราบอยู่พื้นเพิ่นก็เลยคายลูกแก้วมาให้ไหม ลูกแก้วลูกนึงลูกแก้วบางใหญ่ๆเด้ ลูกแก้วสีขาวเด้
ค่ะ
สีขาว
เอาออกให้ยังเข้าล่ะ
แต่ลูกแก้วลูกนั่นน่ะเพิ่นคายออกมาจากปากมาให้แม่น้ำนี้แม่น้ำนี้ก็เลยหับเอา หับตกมาใส่มือแม่น้ำนี้ล่ะตกมาใส่มือแล้วก็เลยเบิ่ง ในลูกแก้วมีเลข4โตว มีเลขอยู่ในลูกแก้วอ่ะ
สี่โต
สู้เทือสู้เทือนี่
สุดเทียเลขบนหัว
อืม
เพิ่นมานี่เลขที่ขึ้นบนหัวของ
ใช่ บนหัวเพิ่น
ปูนบ่
ใช่
อืม
อันนี้ครั้งแรกเลยนี่ครั้งแรกที่ลูกเลขอยู่ในลูกแก้วที่เพิ่นคายออกมาจากปากเพิ่นไม่เฮา
อืม
แล้วเฮาก็มาเบิ่งลูกแก้วลูกนั้นเฮาก็มาเบิ่งใสๆเนาะก็มีเลขอยู่ในลูกแก้วเลยติดตาเท่าซุมื้ออ่ะ
อืม
บ่ลืมจักเที่ยเลย
ครับ
คือตลอดเลย
โอ้ลงหัว
19 16
1916
ใช่
อ่ะ
ค่ะ
ลงพิมพ์
ในลูกแก้วน่ะ
อืมหนึ่ง
19 16
1916นะคะท่านผู้ชม
นั่นล่ะอยู่ในลูกแก้ว
สุเทียก็เห็นแค่สองตัวสุเทียปัญหามาสองตัวเนาะเขียนใส่หน้าผากมันว่า
จากงวดนี้เพิ่นให้มาสี่ บ่แม่นเฮาคิดว่าเพิ่นให้มาแบบนี้นะเพิ่นมั่นใจคือหนึ่งย่านเฮาบ่กลับหัว
อืม
เออเพิ่นให้มา16กับ19แหม
ก็สิให้16ก็สิพากันเอาแต่ 16
ถ้าสิให้ 16 ย่านเฮาบ่กลับหัวแหม เพิ่นให้มาแบบนี้แหมแปลกเลย
กันพลาดเนาะ
เพิ่นจับให้พ่อ
ให้มา 4 ตัวให้มา 4ตัว16
ค่ะ
19 19 16ให้มา เพิ่นให้9161เนี่ยอยู่ในบนใน4ตัวเนี่ยจำตลอดเลยจำเนี่ย
ก็คือให้กลับเรียบร้อยเลย
กลับมาให้เลย4 ตัวเลย
มึงก็
แต่ซ้ำว่ามีสองหาง
งวดนี้ งวดนี้ปู่บอกบนบอกล่างมานี่สุเทียเพิ่นบอกบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้แมันบ่
ล่างเพิ่นก็บอก ล่างก็บอกล่างแต่ว่าได้คืนนี้เด้
ค่ะ
คืนหลังอันคืนนี้คือฝันในซ้ำนี่เด้
อืม
คืนวันโกนอ่ะ
เป็นเลขยัง
อืม
ฝันในเลข4 ตัว
คะเนี่ย
อืม
พอมาเป็นเลขแล้วหูบอเขาก็เลยว่าอู้ปูเลขสิออกตัวนี้ตีในลูกแก้วนี่ตีเขาก็ซองมึงหูบอลูกแก้วกลายเป็นทอง
อืม
กลายเป็นทองเลยลูกแก้วทองวาบใส่ตาเขาเลยวาบวาบวาบเขาเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นนิมิตฝันเด้นิมิตฝันเด้ว่าแม่นเรื่องสิไปเว้าได้เด้ถ้าว่าเขาบ่ฝันเขาเว้าเองบ่ได้เด้มันเป็นความฝันของเขาเลยจนขนลุกเลยตื่นถึงยามเช้าอ่ะ
ค่ะ
ป๊าดเพิ่นก็มาฝันให้คักเนี่ยก็บ่เคยฝันโปรยขึ้นแม่ตกลงมาได้แม่ลูกแก้วแม่เนาะโอ้ไปหับเอาก็บ่แตกนี่เลข อยู่ในนั้นเลยก็จำบ่ลืมจนแบบว่า เลขอยู่เนี่ยมันอยู่ในสมองเจ้าของเลย คือเพิ่นว่าสิหาย้านเฮาบ่กลับหัวคือได้เพิ่นคือให้เฮาแบบ เทิงหัวเทิงกลับเทิงอันนี้แหมแต่สิคิดว่าเป็นบน เฮาสิเอาเลข3ตัวเลข916 961
สามตัว
ใช่
เอาลองพิมพ์เลย916
ใช่เลข3 ตัวแม่น 961ใช่เฮาสิเอา
916 961 6กับ 9ตัวเดียวกัน
ใช่ตัวเดียวกัน
เพราะว่า
916 ข้างล่างตัวใหญ่
เพิ่นมาบอก
แม่นเพิ่นมาบอกแบบนี้มันก็คุณค่าเดียวกัน
ๆตัวใหญ่ๆเลย916
ค่ะ
เอ้า
เป็นเลข3ตัวเลย6116นี่มั่นใจแฮง มั่นใจ16กับ19แฮงเลยเป็นบน บัดนี้มือหลังเรามาบอกเลขล่างเด้เลขล่างเราบอกแค่ตัวเดียวเด้
ตัวใดค่ะ
บอกเลขล่างฟันตัวเดียวเลย03
เอาบ่เนี่ย
เลขล่างฟัน
เรามาว่าจังไดเรา
เลขล่าง
ล่าง
มาบอก
03 ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
เรามาบอกบ่
เราบอกว่าเรานะเขาไปนำเราเขาน่ะไปแล้วเราบอกว่าเห็นบอน่ะ คนตาย3คนเฮี้ยงกัน
อื
เขาฝันคนตายบอกคนลูกคนตาย3คนเฮี้ยงกันห่อผ้าขาว
ม
เห็นบอน่ะ คนตาย 3
ล่างเม็ดเดียวเนี่ยนะมี
ก็เลยเป็น03
เราบอก 30เลขล่าง
03
30
แมน
ตรงๆนี่30
0330เลยล่างเม็ดเดียว
ไปกลับเนาะ
เออบ่ต้องไปเอาหลายตัวล่างมา0ที่เป็น03
ล่างเม็ดเดียวนะคะ
ล่างเม็ดเดียวเพิ่นไม่ได้ฝันขึ้นอีกเด้อันนี้เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นมาบอกว่าเป็นบนเด้เพราะว่าเพิ่นลอยขึ้นฟ้า
อืม
ลอยขึ้นฟ้าตกลงมาก็คือเพิ่นบอกย้ำว่าให้เป็นเลขบนเพราะว่าเพิ่นลอยขึ้นลอยขึ้นเลขเพิ่นบอกบนมือหลังมาวันพระคืนวันพระเพิ่นมาเด้
ค่ะ ค่ะ
คืนวันพระนั่นเลข30เด้ คืนวันพระมาตัวเดียวเลยพ่อ ตัวนี้คือเลขบนหัวตัว30บนหัว
ค่ะ
บ่ได้เลขแบบนี้
3003นะคะ
เออตัวเดียว
เป็นตาขึ้นเป็นตาขึ้นแต้มมันแต้มบ่ล่ะ
บัวบ้าน
แต่เราเว้าคล้ายๆบอกว่า
จังหวดที่ผ่านมา 50ออก51
เราเว้าคล้ายๆบอกว่า เอ้ามึงจะลืมน้ำตัวเก่าน้ำเด้อเพิ่นว่าจังซี่แหม
ตัวใดเนาะตัวเก่า
เฮาเอานำกันไว้แน่ที่เฮา50น่ะเฮาติดไว้นำ
โอ้ยจอเลยมืดเลย
เฮาติดแค่50ไว้นำ
ก็ให้กันไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะสำหรับเลข
เพราะว่าเลขของแม่น้ำนี้มักสิออกน้ำก้น เฮาสิบ่ทิ้งโต 50เด็ดขาดเด้
กูมา กูมา
ให้กันไว้
พระพุทธอ่านมึงเจ้าเนี่ย
แม่น
จะเล่น 30 คงยงเลย
คือติดกันไว้
เฮาสิบ่นี่เลย
เดียวบ่
แต่มั่นใจคือแฮงคือล่างเม็ดเดียวปูให้ล่างเม็ดเดียว30เลขตัวนี้คือบนนั่นนี่ที่ให้มาร้อยขึ้นฟ้านี่บนนั่นนี่
ใบตองใบนั่นน่ะจะว่าอยู่ไปใส่
เลขร้อยให้มากขึ้นฟ้าคือบนล่างเป็นล่าง
เพิ่นสิให้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง แม่น
อ่ะอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจดตัวเลขให้ FC
เฮาบ่ต้องให้เลขหลายโตเข่าคือเข่าหลุดคือหลุด
เบิ่งนะคะสามตัว
เฮาบ่ต้องไปเอาเลขหลายโต
916 นะคะ 1916อย่าลืมไปกลับบนล่างเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันนะละเนาะ
แม่น ใช่96 ก็ลืมเอา2ตัวนำตาซื้อเป็นเนาะ
นะคะ ค่ะ หมายความว่าเพิ่นตัดให้เรียบร้อยสำหรับผู้ใดที่แบบ
แม่น
ปึกปึกแน่บ่
ซื้อเอาเลย
<laughs> บางคนว่าเจ้าของปึกบ่ได้เอา ก็เลยต้องเพิ่นจัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ
นั่นล่ะพาน้องไปเด็ดเพิ่นไป บ่ค่ะฉันบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ยแหม
ค่ะ
แค่ฝันว่าเห็นเลขบนหัวนี่ก็โอเคแล้ว
แต่ว่ายายนี่ฝันให้โตก็บ่ซื้อวะ
งวด 79อันนี้ฝันว่าเพิ่นลอยขึ้นแหมโอ้ขนคิงลุกเลยนึกว่าเป็นเรื่องจริงไหม
มัน ค่ะ
มันยามเราฝันยามจังซี่ยามใดมันบ่คือฝันเด้มันคือเป็นเรื่องจริงคือเฮาสัมผัสอีหลีแหม
คือเพิ่นมาหาอีหลีนี่เนาะ
เออคือสัมผัสอีหลีเลยบ่คือฝันจักเที่ยเลย มันสิเป็นแต่เรื่องจริงของเฮาเฮาสัมผัสแบบนี้มาตลอดเลย
ซื้อ คล้ายๆกับเพิ่นซื้ออันถึงเฮาแบบ
ซื่อตลอด
คล้ายๆฝันแต่บ่คือฝัน
เรามีแต่ทองคำโปรยมาลอยขึ้นไปยามใดก็ลงมาลงมาลงมาเต็มในท้องฟ้าเลยงามหลาย
อืม
มั่นใจหลายปานใดงวดนี้
มั่นใจ มั่นใจหนามั่นใจเลขบน19กับ16นี่ คือมั่นใจเต็มร้อยไหม
ถ้าสามตัวนี่ถ้าสามตัวนี่แม่น้ำนี้บอกว่า
ตามที่เชื่อความฝันเจ้าของ
916
916เนาะ
ใช่เฮาก็เฮ็ดหกกลับ
916 แต่ว่าสังเกตเบื้องแล้วนี่ที่สองตัวบนนี่ก็ตัดมาจาก916นี่แหละ
ใช่มันอยู่นำกัน
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอาจสิไล่อากลากแต่ว่าตัวเลขนี่มาจาก916เม็ดเดียวแค่นั้น
ใช่ เม็ดเดียว
ส่วนล่างนี่แม่น้ำนี้ฟันไปที่
03
03อ่ะได้เวลาโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ
ตัวไหนก็พี่
นี่แหละ
ตัวนี้บอกแม่น้ำ
แต่ตัวอันนั้นเฮ็ด
แม่น
นีนะคะตัวเลขของ
เข้าใจอยู่นี่ตามเลขเลยนี่
อันนี้ลง
แม่น้ำนี
เฮ็ดไว้
พิมพ์ให้เรียบร้อย
ค่ะ
บนหางเดียวสามตัวหางเดียวตัดออกมาได้1991
คือแม่น้ำนี้ฝันแบบใดก็คือบอกแบบนั้น
ค่ะ
1661 ล่าง
คือสิบ่โกหก
03กับ
หลอกลวงเลยตามความฝันแม่น้ำ
50 บ่
ค่ะ
นี้เบิดเลย
อ่ะให้แม่น้ำนี้โชว์ให้เบิ่งจักหน่อยแน่
ครับ ฝันแบบนี้ คิดว่าเพิ่นจะไม่โศกบ่ครับ
มาให้โชคที่เป็นบน
อืมแต่ว่าเป็นปู่อยู่สถานที่เฮานี่เนาะครับเนาะ
16 19บน แม่นแม่นเลยเพิ่นมาให้ตลอด
อืมครับ ครับ ปู่เพิ่นมาหาบ่อยบ่แม่น้ำนี้
มาทุกวันโกน
อืม
วันพระ
ครับ
ก็มาเพิ่นสิมาวันโกนวันละมื้อก่อนวันพระแหม
ครับ
เพิ่นสิมาทุกเที่ยเลยสิมาฝัน
เขาจะมาหามา
นิดนึง
โอเคอ่ะไปกล้องอื่นนำ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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 ซื้อนิ่งนิ่งโอเค
เอานี่ นิ่ง
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคอยดูตัวเลขกันครับที่
โอเค แป๊บนึงจะให้กันไว้
แม่น
สรุปแล้วจะมี16 18 19นะครับ
ใช่
เอา
ๆ16ตัวเดียวนะแต่เพิ่นกลับหัวลงขึ้นหัวลงมาซื้อ
เพราะว่าเพิ่ นลงมาไหมเพิ่นลดลงมาไหม
อัน 18ขีดเส้นใต้ไว้2ขีด
18
อย่าลืม 18
เพิ่นลงมานั่นล่ะ
ค่ะ
คิดว่าย่าน FC ว่าเสียดายครึ่งวันหาหนึ่งวันนั้นไหม
กันพลาดนะครับนอกจากหมดเสียเที่ยว
แม่นกันพลาด ก็ซื้อไว้พอได้บ่ขาดทุนแหม
เป็นตัวเลขลงมา ค่ะ
อ่ะโอเค
เฮาก็เป็นคนที่บ่อยากบอกเลขหลายตัว
เอาโชว์พี่น้องเบิ้ง
แต่ปู่บอกมา16กับ19ก็ต้องบอกแบบนั้น
โชว์พี่น้องเบิ้งอีกจักรอบหนึงกะสัน อันที่จริงนี่บอกคนว่าขึ้นลงก็ได้ดอก แต่ว่าอันนี้เขียนให้พ่อหมอคันบ่เขียนเบิ่งก็สิ
บ่ซื้อคือเก่านั่นล่ะ
ย่านมันลืมเนาะครับเนาะ
แม่น
เพราะนั้นเอาเขียนเพิ่มให้แล้วเด้อ18อีกตัวหนึงเด้อพี่น้องอ่ะ
ก็คิดว่า16กับ19มันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วเลขบ่ได้หลายตัวเลขอยู่ในเนี่ย
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้เลขเน้นๆแหม
ครับ
เอาพี่น้อง
เลขมันบ่หลายตัวจักหน่อยเลยนี่
แคปได้แคปเลยนะครับ
16กับ19 ก็ตัวเดียวกันตาใด
แต่ในใจแม่น้ำนี่นะ
แคปได้แคปเลยนะครับ
มักก็ได้ที่สุดครับในใจอ่ะ
มัก 19
19นะครับเนาะ
กับ 16เพราะ
19
ครับ
ว่ามันเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
แต่ละแม่นี้มัดเม็ดเดียวเลย
ครับ
03 30
สำหรับแนวทางล่างของแม่น้ำนี่ครับ
ใช่
มาแยกกันนะครับ
วันล่างเม็ดเดียว 0330อ่ะ
นิ่งๆขอนิ่งนิดนึง
ใช่
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว
ขอนิ่งขอนิ่ง